สวัสดีค่ะปรางเองนะคะ วันนี้มากับวิตามินผิวปังนะคะ ทุกคนที่เห็นถืออยู่นี้นะคะ ก็คือตัวช่วยดีๆของปังนั่นเองที่ทำให้ผิวของปังเนี่ยดูสดใสขาวผ่องออร่าอยู่ตรงไหนก็คือคนเห็นคนจำได้ว่าอุ๊ยผิวเธอทำไมโดดเด่นทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเจอนี่เลยค่ะ วิตามินผิวปังค่ะ มีทั้งหมด 2 รสชาตินะคะ นั่นก็คือวิตามินซีสดรสส้มค่ะ แล้วก็คอลลาเจนรสโกโก้นะคะ รับรองว่าอร่อยโดนใจและที่สำคัญช่วยดูแลผิวปังทดลองมากับตัวเองนะคะ ดูจากผิวปังดูจากผิวคนขายนะคะ บอกได้เลยว่าจึ้งปังจริงค่ะทุกคน และในวันนี้มีโปรดีๆมาแนะนำนะคะ จากปกติ 690 บาท วันนี้รับไปเลยเพียง 1 กระปุกนะคะ ถ้าซื้อ 1 กระปุกก็คือ 290 บาท แต่ถ้าซื้อคู่กัน 490 บาท แต่ถ้าซื้อ 5 กระปุก 5 กระปุกรับไปเลย 1,000 บาทค่ะ ส่งฟรีปลายทางอีกด้วยนะคะ เรารับความปังความสวยความออร่าได้ที่บ้านของคุณเลยค่ะ